โอเคครับ ก็สวัสดีครับกับ EP 2 โอเคครับ เริ่ม EP 2 มาเราก็จะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับ เราจะไปหาพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านสร้างฟาร์ม แล้วก็จะไปจบที่การฆ่ามังกรนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรทำครับ ก็เลยมาวางดอกไม้เล่นนะครับ มาวางดอกไม้เล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ออกสำรวจกันนะครับ เราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับ แล้วก็ได้เริ่มออกสำรวจแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ เราก็ต้องนอนอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเรายังออกจากภูเขายังไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราน่าจะได้นอนอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเตียงเราอยู่ไหนโอเคครับ เราได้เตียงมาแล้วเราก็วางนะครับ โอเคครับ แต่ยังนอนไม่ได้นะครับ มันยังไม่มืดนะครับ โอเคครับ ต้องรอครับ กินเนื้อรอครับ โอเคครับ แล้วเราก็นอนครับ โอเคครับ เช้าวันถัดมาเราก็เจอหมู่บ้าน โอเคครับ เราเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไปครับ หมู่บ้านนี้ก็โอเคครับ มี NPC อยู่นะครับ แล้วก็มีฟาร์มข้าวครับ มีหมู่บ้าน มีหลอดไฟ โอเคครับ ได้พื้นที่แล้วครับ เราจะสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของมาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ระหว่างทางผมก็ได้เจอกับซอมบี้3ตัวครับ เอาครับ จังหวะนี้3รุม1จะเป็นยังไงครับ ล่วงไป1ล่วงไป2โอเคครับ แล้วเราก็ถึงจุดหมายเราแล้วครับ โอเคครับ วันที่3ครับ เราก็เปิดมาด้วยการขุดถ่านนะ แล้วก็ขุดครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แล้วก็โดน creeper ระเบิดด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขุดถ่านไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็นำของมาวางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอเคครับ จากนั้นเราก็จะคาบขวานนะครับ เราจะคาบขวานนะครับ ไปตัดไม้ครับ เพื่อจะเอามาสร้างบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างทันใน EP นี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เราได้ขวานมานะครับ เราก็มุ่งหน้าไปตัดไม้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นมันก็มืดแล้วครับ เราได้ไม้มา 128 บล็อกนะครับ แล้วเราก็จะมาทำทอร์ชปักนะครับ เพราะมันมืดครับ โอเคครับ เราจะเอาทอร์ชมาปักนะครับ เจอซอมบี้เด็กนะครับ แล้วเราก็จัดการไปก่อนครับ โอเคครับ แล้วเราก็ปักทอร์ชต่อครับ โอเคครับ ปักทอร์ชเสร็จเราก็จะกลับไปนอนครับ โอเคครับ วันรุ่งขึ้นนะครับ เราก็ได้มาเคลียร์พื้นที่ที่จะสร้างบ้านกันตรงนี้นะครับ แล้วมันก็มืดครับ โอเคครับ วันที่ 10 ครับ เราก็มาเติมต่อเสาบ้านนะครับ เติมต่อเสาบ้านไปเรื่อยๆครับ เราจะสร้างบ้านใน EP หน้ากันนะครับ EP นี้เราจะวางเสาก่อนนะครับ ได้ขึ้นโครงไว้ก่อนนะครับ ส่วน EP หน้าก็จะมาสร้างบ้านต่อกันนะครับ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
โอเคครับ เราก็มาวางเสาสุดท้ายของบ้านนี้กันนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ของการวางเสานะครับ แล้วก็จบไปใน EP นี้นะครับ ส่วน EP หน้าเราจะมาทำกำแพงบ้านนะครับ แล้วก็มาทำให้บ้านสม่ำเสมอครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกัน EP หน้าครับผม